ผลิตภัณฑ์ที่เราสื่อสารออกไปให้ผู้บริโภคค่ะ คือมันมาจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราไต่ตองและกลั่นกรองมาแล้วกว่าจะออกมาเป็นสินค้าตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะนึกเมนูอะไร ไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็สามารถนึกถึง Purefoods ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานคุณภาพสำคัญมาก ถ้าโตอย่างเดียวแต่คุณภาพไม่มาอันเนี้ยเราไม่มาถึงทุกวันนี้แน่นอน เครือ Purefoods Group นะคะจะมีแบรนด์ที่รู้จักอย่างแรกเลยก็จะเป็นแบรนด์ Purefoods นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์ชิโตะจังนะคะแบรนด์ Fresh and Green แบรนด์เพียวไทยนะคะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดพูดถึงตัว Purefoods เลยอะค่ะถ้าในแบรนด์ของ Purefoods ก็คือว่าเราจะเน้นสินค้าที่มันดูดูหรูดูแพงแต่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ผลิตภัณฑ์ในเครือ Purefoods Group นะคะก็จะมีอย่างแรกเลยที่เป็นที่รู้จักกันตั้งแต่แรกก็จะเป็นน้ำสลัดแล้วก็ตามด้วยกลุ่มมายองเนสกลุ่ม cheesy dip ค่ะกลุ่มน้ำซุปชาบูกลุ่มซอสเคลือบไก่กลุ่มพวก sandwich spread เป็นต้นแล้วก็ซอสต่างๆน้ำจิ้มต่างๆเรื่องรสชาติคือเข้าปากคนไทยแน่นอนราคาเนี่ยสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะเรามีอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตามออนไลน์ คือเริ่มต้นมาจากคุณแม่กับป๊าป๊าตอมเองค่ะคือคุณแม่เนี่ยเขาเรียนปริญญาโทแล้วเขาก็ทำวิทยานิพนธ์เรื่องน้ำสลัดลดพลังงานที่มหาลัยเกษตรป๊าป๊าก็เลยเอาตัวน้ำสลัดตัวนี้มาทำขายแล้วก็ตั้งเป็นแบรนด์ Purefoods ขึ้นมาค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการปรับตัวในเรื่องของการทำน้ำสลัดการทำซอสการทำมายองเนสมากขึ้นแล้วก็กระจายเข้าสู่ท้องตลาดมากขึ้นก็เลยทำให้มี Purefoods เป็นทุกวันนี้ณตอนนี้น่าจะประมาณสามสิบปีค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราสื่อสารออกไปให้ผู้บริโภคค่ะคือมันมาจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราไต่ตองและกลั่นกรองมาแล้วกว่าจะออกมาเป็นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยค่ะเรามีการเช็คทั้งแบบค่าคุณภาพต่างๆทางด้านเคมีทางด้านกายภาพหรือว่าด้าน sensory เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดหยิบสินค้าในแบรนด์ Purefoods เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่ามันผ่านกระบวนการมาแล้วไม่ว่าจะนึกเมนูอะไรไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็สามารถนึกถึง Purefoods ได้ตอบโจทย์ครัวของคนไทยแล้วก็ให้ตอบโจทย์ครัวของเอเชียค่ะมาตรฐานคุณภาพสำคัญมากถ้าโตอย่างเดียวแต่คุณภาพไม่มาอันเนี้ยเราไม่มาถึงทุกวันนี้แน่นอน ถ้ากำลังการผลิตในเครือของโรงงานที่สุพรรณสองโรงอะค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปีแล้วก็ที่อ่างทองก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปีเหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้ที่อ่างทองอะยังเดินไม่เต็มแคปก็ยังสามารถรับออเดอร์ได้อยู่อย่างแรกเลยถ้าพูดถึงก็จะเป็นช่องทางออฟไลน์ออฟไลน์ก็จะมีตามไฮเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปตั้งแต่ Lotus Big C Top Foodland Max Value The Mall อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเป็นในเครือของค้าส่งก็จะมีแมคโครห้างโกนะคะแล้วก็ถ้ายี่ปัวก็จะเป็นยี่ปัวทั่วประเทศแล้วก็ห้างท้องถิ่นทั่วประเทศส่วนใน part ของออนไลน์เนี่ยอยู่ในโทรศัพท์มือถือทุกคนเลยค่ะทั้งแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok Facebook เว็บไซต์ก็คือมีครบณตอนนี้ก็มีบริการ โอ อี เอ็ม คือรับจ้างผลิตก็สามารถติดต่อเข้ามาได้คือเราก็รับจ้างผลิตทั้งในกลุ่มของซอสมายองเนสน้ำสลัดและที่สำคัญก็คือกลุ่มผงต่างๆอย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าจะทำสินค้าตัวไหนแล้วก็อันที่สองคือรสชาติประมาณไหนราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ตั้งใจว่าจะขายใครขอแค่สี่เรื่องนี้แล้วมาบอกเราเดี๋ยวเราช่วยกันพัฒนาสินค้า สำหรับงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบห้า ถ้าเป็นผู้ประกอบการนะ อันเนี้ยถูกจุดเลย ก็คือมาดูเมนู ideation ต่างๆ ได้เลยค่ะ แล้วก็มาในพร้อมที่โปรโมชั่นที่แรงที่สุดตั้งแต่มีการออกบูธมา ซื้อ สอง ลัง เราแถมให้ หนึ่ง ลัง ซื้อ ยี่สิบ ลัง เราแถมให้ สิบ ลัง เฉพาะที่งาน Smart SME Expo เท่านั้น คือมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว คุณจะได้ต่อยอดผู้ประกอบการมากขึ้นนะคะ มีทั้งสินค้า มีทั้งแฟรนไชส์อื่นๆ ให้เลือกสรรมากมาย หรือว่าถ้าคุณยังไม่มีกิจการเป็นมาหาไอเดียเฉยๆ รับรองว่างานนี้ถูกต้องแน่นอนค่ะ อย่าลืมมาที่บูธ Purefoods นะคะ มาเลือกดูสินค้าของ Purefoods ได้ หรือว่ามาดูนวัตกรรมอาหาร หรือว่า Food Innovation Food Ideation กับ Purefoods ได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร มาเยี่ยมชมมาดูก่อนได้ มาครบจบเลย เตรียมมาก่อนว่าอยากทำอะไร อยากจะขายเท่าไหร่ จะขายใคร volume ประมาณเท่าไหร่สำหรับผู้ประกอบการทั่วไปนะคะ หรือว่าคนทั่วไปที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ หรือว่าอยากจะผลิต โอ อี เอ็ม นะคะ ก็สามารถมาติดต่อ Purefoods ได้ที่บูธ Purefoods ที่งาน Smart SME Expo ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะตอมก็อยากจะฝากสินค้า Purefoods แล้วก็แบรนด์ในเครือ Purefoods ไว้ในอ้อมใจทุกคนนะคะ ก็คิดอะไรหิวอะไรก็คือเข้า Purefoods ก่อนเลยนะคะ ในช่องทางทั้ง TikTok Shopee Lazada Facebook นะคะ หรือว่าถ้าจะไปที่ Makro ก็ได้ไปที่ Lotus หน้าตู้แช่ก็ได้เปิดตู้มาก็จะเห็นสินค้า Purefoods เพียบเลยอยากจะกินอะไรวันนั้นนะคะ Purefoods ก็ตอบโจทย์ให้ทุกคนค่ะ